สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการวาดชิ้นส่วนนะครับ ก็คือเราจะวาดชิ้นส่วนออกมาเป็น แบบหลายเส้น เพราะว่าจะเร็วและง่ายนะครับ เราก็ว่าเอาไปพิมพ์ เป็นใบประกอบนะครับใบประกอบงาน สินค้าหรืออะไรเงี้ย เราต้องใช้เป็นหลายเส้นมันจะดู ง่ายกว่านะครับ แล้วก็สวยกว่านะครับ ถ้าเป็นรูปถ่ายแล้วบางทีต้องใช้หลายใบ แล้วก็มี รูปถ่ายก็บางทีก็ไม่ไม่ชัดแบบนี้นะครับ หรือจะย่อเล็กขยายใหญ่อะไรยังไงก็ทำได้หมดนะเป็นอธิบายวิธีใช้งาน หลอดดูดน้ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มี ลูกศรบอกหน่อยว่าเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวล่างก็เหมือนกันก็เอาเสียบเข้าไปอย่างนี้ให้รู้ขั้นตอนว่าถ้าได้ชิ้นส่วนมาสามชิ้นแล้วเราจะต่อประกอบยังไงให้เป็นหลอดดูดน้ำนะครับ อันนี้เราก็มาดูวิธีวาดกันนะ เพราะว่า ตัวตัวนี้นี่เราสามารถจะเอาไปเสร็จแล้วไปใช้งานเป็น ใบปลิวเล็กๆใบ ใบประกอบคำอธิบายเล็กๆเสียบไปกับสินค้าด้วยทำให้ลูกค้าสามารถประกอบได้เองโดยไม่ต้อง งงอะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะใช้ชิ้นส่วนการประกอบพวกราวตากผ้าหรืออะไรเราก็ วาดรูปเป็นเส้นอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับโดยการดับจากตัว สินค้าจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการวาดครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ วงกลมวาดเป็นวงรีครับ ด้านบนนะครับ ด้านบน แล้วก็ จากนั้นก็เลื่อนขยายออกไปนะครับกด control ค้างไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เขารักษาแนวให้มันตรง จะเพิ่มขยายนิดหน่อย นะให้มันตรงนะครับทีนี้อันนี้เราก็ต้องลากมาข้างล่างแล้วก็ คลิกขวาบวกแล้วก็ขยายขยายขึ้น ขยายต้องกด ตัว กดตัว control ไอ้ตัว shift ค้างไว้เพื่อรักษาศูนย์กลางนะว่ารูปมันไม่ได้ศูนย์กลางแต่เวลาเราวาดตัวนี้เราต้องให้ได้ศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ วาดตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นขอบนั่นเองนะครับ ขอบมันก็มีกรอบกรอบของตัว แผ่นที่ยื่นออกไปนะครับ ทีนี้เราก็ใช้เครื่องมือวาด Freehand Tool เนี่ยวาด คลิกลงมาแล้วก็มาวาดคลิกตรงนี้นะครับ เพราะตัวนี้มันจะขยายใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับให้เขาเป็นเส้นโค้งนะครับ ปรับให้เส้นโค้ง slope ไปตามอย่างนี้ลักษณะนี้แล้วก็พลิกกลับกระจกมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ลากมาแปะไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับถึงมันจะไม่ตรงกับ แบบแต่เราต้องยึดตัวนี้เป็นหลักเพราะว่ามันจะเป็นตัวเส้นที่ที่ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วพอเราได้ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาลบเส้นที่ไม่ต้องการออกก็ใช้ Visual Segment Delete นะครับ ตัวนี้นะ Visual Segment Delete แล้วก็ ลากผ่านเส้นที่เราไม่ต้องการออกไป เราก็จะลบทิ้งไป เราทิ้งไปนะครับ นี่อาจจะมีเส้นเกินมานิดนึงเราก็ใช้วิธีแบบว่าซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ เพิ่มโหนดแล้วก็ลบโหนดที่ทิ้งไปเพื่อให้มันแบบ ถูกต้องสวยงามนะครับแค่นี้ก็เสร็จละเราก็ได้เซตหนึ่งละใช่ไหมครับ ได้เซตหนึ่งละ ตัวหลอดน้ำหลอดหลอดตรงกลางวาดง่ายเพราะมันเป็นแท่งเดียวกันนะครับเป็นแท่งเลยนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับใช้อันนี้นะครับแล้วก็ วาดเป็นแท่งแท่งตรงๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะเอาเข้าไปเสียบตรงแกนกลางเนี่ยรูของมันก็ต้องใหญ่เท่ากับตัวนี้นะ แล้วก็ กดเข้ามาเป็น เป็นตัว ด้านในของหลอดนะครับสเต็ปด้านในของหลอด แล้วเราก็ลากลง ความยาวเท่าเท่าที่ ต้องการนะครับ แล้วก็ ใช้เครื่องมือ Freehand Tool นี้นะว่าคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็มาคลิกตรงนี้ มันจะตรงของมันพอดีเป๊ะนะครับเนี่ยหลอดจะดูเหมือนกับหลอดเสียบเข้าไป ข้างล่างก็ต้องทำเป็นเรียบนะครับเราก็ มาใช้ Visual Segment เหมือนเดิม ลบ ลบออกไปเลยอ่าตรงนี้ เห็นไหมครับมันก็จะได้ได้ศูนย์ตรงนี้ก็ต้องลบเหมือนกัน ใช้ Visual Segment Delete ลบทิ้งไว้ ถ้าลบผิดมันจะหายเส้นอื่นนะเราก็ ใช้จับเส้นนี้แล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ปลายโหนดนะมันจะตรงพอดี ตรงนี้ผมทำแบ่งไปต้องขอคืนก่อน อันดูคืนมา แล้วค่อยมาลบตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยเห็นไหมครับเราได้ตัว ชิ้นส่วนด้านบนแล้วก็หลอดต่อนะเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็ใช้ตัวเนี้ย มาวาดชิ้นส่วนตัวฐานล่างนะครับชิ้นส่วนฐานล่างพลิกให้มันตรงก่อนจะได้วาดง่ายๆนะครับ ไอตัวข้างบนนี่มันก็ต้องเท่ากับตัวตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็ ก็มาประกบ มันจะดูใหญ่นิดนึงนะครับเราก็ต้อง ต้องยอมว่าไม่ให้ไม่ให้ รูปมาตามนะครับแต่เราจะใช้วิธีบีบรูปเข้าไปก็ได้ คือต้องตามชิ้นส่วนอันแรกเพราะว่ามันจะเป็นต่อกันนะมันจะมีลักษณะการต่อกันนะพ่วงๆกันมา อันนี้เราก็ ตัวนี้เราก็ดูว่าไอ้ตรงตรงฐานเนี่ย นะครับ ว่าล่างมาแล้วก็แบบกบกับฐานล่างตีนที่จะเป็นฐานล่างใช่ไหมครับตัวนี้จะว้าวออกนิดนึงนะครับเราก็เลื่อนมาตรง ตรงเขาแล้วก็กด ชิปค้างไว้แล้วยืดออกนะครับ สองฝั่งมันจะเท่ากันนะครับมันจะเท่ากัน แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเป็น โค้งๆนิดหนึ่งนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ ดึงขึ้นมาแล้วก็ ลากได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้ คือคือมันจะเป็นความหนาของของแง่งนิดหนึ่งนะครับ เราจะวาดให้มันสมบูรณ์เลยเป็นอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยข้างบนเป็นโค้งนะครับ <coughs> เพื่อจะรับกับตัวแบบ เราก็ วาดรูปเส้นตรงก่อนนะครับ ตรงนี้มาถึงตรงนี้เพื่อจะให้เห็นว่าช่วงนี้มันจะนูนออกไปเท่าไหร่ เราก็กะดูนะครับว่าให้มันให้มันโค้งเข้า เข้าตรงนี้ เดี๋ยวเรา เอาเส้นนี้ออกก่อนครับแล้วก็ใช้ เครื่องมือนี้วาดนี้ ลักษณะให้มันแบบทิ้งโค้งเข้ามาแล้วก็มี ตัวขอบมา ติดตรงนี้อีกทีนะครับ นี้พลิกกลับกระจกแล้วมาไว้ฝั่ง จะไว้ตรงไหนเราก็ต้องให้มันตรงกับ ขอบ นี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้มา วางให้มันประกบกับแบบ ให้สองสองด้านมันต้องเท่ากันนะ แล้วก็ ใช้ Visual Segment Delete ลบลบส่วนนี้ทิ้งไป ตรงนี้จะไม่ค่อยตรงนิดหนึ่งเราก็จับเลื่อนให้เขาตรง เลื่อนแบบนิดๆน้อยๆนะครับ คือให้เส้นมันมัน เชื่อมกันนะครับอย่างเงี้ยเราโอเคละ แล้วเราก็ ลบเส้นที่ไม่ไม่ใช้ออกนะครับเส้นที่ไม่ใช้ก็คือ เส้นเส้นกรอบข้างด้านในของ ตัวแบบนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเราต้องการขอบนอกเดียว ตรงนี้ขึ้นขึ้นไป เราใช้ Visual Segment Delete นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นขอบตรงนี้ก็ ตรงนี้ขอบโค้งเข้ามาช่วงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยต้องระวังด้วยอย่าให้มัน กินไปข้างบนนะครับ ลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องออกมันจะเป็นฐานฐานวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็เส้นเส้นตรงตรงนี้เราก็ต้องทำการ แบบตัดเขานะครับ แยกออกจากกัน ลองใช้ Visual Segment Delete ลบที อ่าได้แล้ว ถ้าลบผิดก็ถอยเอานะครับ เราซูมเข้าไปใกล้เพื่อจะได้เห็นเส้นที่ที่แบบว่า คมนะ ดับเบิลคลิกล็อกไว้แล้วก็ปลาย node แล้วก็ลบทิ้งที่ที่ปลายไป บางทีไปลากแล้วมันเสียนะเราเราเราใช้วิธี ดับเบิลคลิกเพิ่มที่ปลาย ปลายที่มันตัดมุมที่มันตัด แล้วก็ดับเบิลคลิกปลายให้หลุดไปนะเนี่ยดับเบิลคลิกเพิ่ม แล้วก็ดับเบิลคลิกลบ อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับมันก็เป็นร่องแบบ เบาๆนิดหนึ่งนะครับ ตรงตรงส่วนนี้นี่มันจะยืดออกนิดหนึ่ง จะเป็นขอบนอกของตัวฐาน แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นปลายฐาน แล้วก็เส้นก็ใช้วิธี วาด จะเห็นว่ามันไม่ตรงกับรูปนะแต่เราต้องยึดยึดความตรงของตัวนี้เอาไว้นะ ไม่ให้มันเคลื่อนที่นะ ใช้ Visual Segment Delete ลบตัวใช้ได้ นี่ครับ แล้วก็เลื่อนในแกนเพราะว่าตรงนี้มันมีสองเบาสองอย่าง ตรงนี้ก็ลบลบเส้นทิ้งไป ตรงนี้ผมอาจจะทำค่อนข้างใหญ่ไป เออแต่ได้ได้ได้ แล้วก็ลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องทิ้งไป อย่างนี้นะครับเราก็ได้ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนละไอ้ส่วนในตรงปลายนี้นี่ก็ มันจะมีการเว้าเข้าไปนะครับเรามันมันเป็นวงกลมอยู่แล้ววาดสี่เหลี่ยมเข้าไป แล้วก็ ด้านบนนี่มันจะโค้งนิดหนึ่ง แล้วก็เอาชิ้นนี้ไปตัด แล้วก็ค่อยมีช่วงเซเมนต์ดีลบเส้นนี้ทิ้งไป แค่นี้เราก็ได้ชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับก็ที่ที่เป็นต่อฐานล่าง ได้ฐานล่างนะครับ เราก็เอามาเอาชิ้นชิ้นงานเนี่ยมาแล้วก็มา มาทำเหมือนกับว่าจะประกอบเข้าไปที่ตัวแบบ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยเราก็สามารถจะวาดรูปเป็น ตัวสินค้าได้ เราก็ใช้ชิ้นชิ้นส่วนนี้นะครับสามชิ้นที่ที่บอกว่ามีการบอกว่าเออให้ตรงนี้มาเสียบข้างบนแล้วตรงนี้ก็เสียบข้างล่าง นะลักษณะอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปพิมพ์พิมพ์เป็นงาน ที่จะไปสอดไว้ในสินค้านะครับ ทีนี้เราก็ อาจจะเขียนหน่อยว่าวิธีประกอบหลอดนะครับ นะครับเป็นที่ชิ้นส่วนเป็น เนี่ยแล้วเราก็พิมพ์ใส่กระดาษ เอ สี่ ใบหนึ่งแล้วก็ไปตัด ตัดแล้วก็แทรกติดไปกับสินค้านะครับเวลาที่เป็นชิ้นๆมันจะได้ดูเราก็รู้วิธีประกอบนะครับ อ่าอันนี้คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเราก็จะวาดชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย เอามาแล้วก็มาทำเป็น งานที่ประกอบกับสินค้าทำให้ ลูกค้าเข้าใจวิธีประกอบ จะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับลองทำกันดูนะครับใครติดขัดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ